Do it, I do do I do it, I do do I do it, I do do I do
โอเค
it, I do do
โอเค มันคืออะไรวะ
I do do
ไอเพลงนี่มัน
I do do I do
โอ้โห เพลงกวนตีนมาก โอเค ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมคนไทยทุกท่านนะ อืม วันนี้นะ เราจะมาทำประวัติของ underpants กันนะ underpants นั้นนะฮะ มันเป็น AU ประมาณว่าสลับ สลับเรื่องอะไรรู้ไหมฮะ มันคือการสลับรูปภาพ หมายความว่าไง หมายถึงเอารูปภาพที่เป็นรูปภาพปกติ รูปภาพแซนแบบปกติเนี่ยแหละนะฮะ เปลี่ยนให้มันกวนตีนยิ่งขึ้น โอ้ย อย่างแรกคือ AU เนี้ยมันก็แค่เหมือน AU หลักแหละฮะ แต่แค่มันเปลี่ยนรูปภาพให้มันกวนตีนเท่านั้นเองนะ แล้วก็ AU นี้มีตัวละครพิเศษตัวหนึ่งคือ เป็นตัวละครใหม่ของ AU เนี้ยหรือเป็นตัวละครใหม่ของ Undertale ซึ่งมันก็คือไอ้ Player Player คือไอ้ตัวละครผู้เล่นคนนี้นะ ผมก็ไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับมัน แต่ที่รู้ๆคือตัวละครตัวเนี้ยเป็นตัวละครสมมุติเกี่ยวกับ AU นี้นะ เนื่องจาก AU เนี้ยมันเกี่ยวข้องกับสองโลกคือโลกมนุษย์ในนอกเกมและโลกโลกมนุษย์ในเกมนะ โลกมนุษย์ในเกมก็มีแค่ฟิกกับคาร่าใช่ไหมในเกม ส่วนโลกโลกมนุษย์ที่มันเป็นอยู่นอกเกม พูดง่ายๆคือ Underpants Pen นะฮะหรือ Pants ดี Underpants เนี่ยคือมีสองโลกฮะใน Underpants นั้นมีโลกที่เป็นโลกมนุษย์ของ player ที่คอยเล่นเกม Undertale แล้วก็โลกของไอ้เจ้าพวกแซนที่ถูกวาดให้เป็นกวนตีนนะฮะคือ Underpants แซนหรือเหล่าตัวละครใน Underpants ทั้งหมดนะนั่นเองฮะ ซึ่ง AU นี้ก็ไม่ค่อยมีข้อมูลอะไรมาก แต่ที่ที่รู้ๆกันก็คือ AU นี้นั้นเป็น AU เหมือน Undertale แต่แค่วาดรูปให้กวนตีนถูกต้องแค่นั้นนะฮะ ก็มันมีข้อมูลเพียงเท่านี้นะ มันคือการวิคิดวิเคราะห์ดูแล้ว มันคือการเปลี่ยนแปลงทำให้ AU กวนตีนขึ้น นั่นนะ นั่นเองนะ ก็ไม่มีมีเพียงเท่านี้ พูดได้เพียงเท่านี้นะ ก็คราวนี้เราจะมาพูดถึงตัวละครในเกม หรือในแอนิเมชันของ Underpants กันนะ Underpants นั้นนะ พวกแซนและเหล่าตัวละครตัวอื่นๆนะ ก็ถูกวาดให้กวนตีนยิ่งขึ้น ตามนี้เลยฟิกบ้าอะไรแม่งคิวไม่ขมวดได้ โอ้คาร่าก็ดูปกติดีนะ ปกติมากคาร่า แล้วก็ เอ่อฟาวี่ฟาวี่ดอกไม้ชื่ออะไร ชูนิ้วได้ด้วย เย่แล้วก็ไอ้เจ้าตัวละครอย่างอันไดอัลฟี่พวกนี้ขอไม่เอามาแล้วกันนะเนื่องจากตัวประกอบมากแอสกอร์กับทอเรียลแอสกอร์ปัญหา อันดาไม่ใช่เด็กทอเรียไม่ก็โอ้ คุณแม่แม่งดูชิบหายนะ ก็นะ Underpants Sans อันนี้ อันนี้คือเล่าแบบตัวตัวแยกเลย Underpants Sans นะ หรือเจ้า Sans Sans มันคือชื่อเต็มของมันใน AU Underpants นะ คือแซนตัวเนี้ย เป็นแซนที่ถูกวาดให้แบบกวนตีนเหมือนแบบทำรูปแม่งบิดเบี้ยวแบบกวนตีนแบบฮาๆนะ ก็ ตอนสู้ปกติก็จะเป็นร่างแซนปกติ ดังนี้และ เท่าที่ผมรู้มาคือในช่วงในตอนจบของ Genocide ของ Underpants นะคือ ไอ้แซนเนี่ยแม่งบอกว่าใช้ Special Attack แม่งกลายเป็นร่างกวนตีน แล้วก็เพลงกวนตีนเด้งขึ้นมานะ ซึ่ง ร่างนี้มันก็มีเพียงในแอนิเมชันก็เหมือนพูดว่ามันเป็นเพียงแค่ร่างกวนตีนของแซน หรือร่าง Bad Time ของแซน AU นี้นั่นเองอะซึ่ง ร่าง Bad Time นี้รู้สึกว่าจะถูก มองว่าเป็นร่างหลักของเจ้าแซน AU นี้คือร่างจริงของมันนั่นเอง ซึ่งร่างเนี้ยนะก็ยังไงก็ตามร่างนี้ ผมว่านะ ถ้าเอาไปวาด comic เนี่ย คงทำทำให้ comic แม่งดูฮาไปเลยนะ ก็ นะเนื่องจากเจ้ามันเนี่ยเหมาะไปทำ comic ฮาๆมากกว่านะ แล้วก็ Underpants เนี่ย เมื่อแซนตาย อย่างนี้ แม่ง <laughs> อ้าปาก โอ้กูฮาแล้วก็ AU นี้นะ ก็ยังมีเรื่องแปลกๆที่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันแบบเอาไปเจอกับตัวละครอะไรมั่งนะฮะ แต่ที่รู้ที่รู้ๆคือไอ้ไอ้เจ้าแซนตัวเนี้ย หรือไอ้แซนแซนแบบผู้ยาวๆเนี่ยนะ มันเคยไปเจอกับแซนยูทีนะ ก็ตามภาพ ไปกวนตีนแซนยูทีเล็กน้อยนะ โอเค แล้วก็ มีการไปเจอกับสิ่งที่ผมไม่คาดคิดด้วย สิ่งที่ผมไม่ได้คาดคิดเอาไว้ก็คือ เรื่องที่ว่าไอ้แซน Underpants Sans เนี่ย มันไปโผล่ใน อะไรนะ Undertale Battle Simulator นะ ซึ่งเจ้าของของ เกมเนี้ย เจ้าของเกมคนนี้ผมก็นะ ลองไปพิมพ์ดู นะ ว่ามันมี Easter egg อะไรมั่งนะ ก็ อันนี้เลยฮาสุด
Do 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 a do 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 a do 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 do.
เออ มันคือมันไปโผล่ในไอเนี่ยแฟนเกมของ Underpants ไม่ใช่ดิมันไปโผล่ในแฟนเกมที่เป็น Simulator Battle นะ ตามนั้นนะฮะโผล่มาได้ไงไม่รู้ นะ ตามนี้นะ อืม มันก็มีเพียงเท่านี้แหละสิ่งที่มันไปปรากฏตัวออกมานะ ยังไงก็ตามนะสำหรับ Underpants เนี่ยผมนั้นนะความจริงน่าจะลงตั้งแต่ตอนบ่ายไปแล้วนะนะฮะแต่ติดปัญหาวิดีโอแม่งกระตุก กระตุกมากแล้วก็ปัญหาอีกเรื่องนึงคืออันอัปโหลดไม่ได้นะผมเลยต้องลงใหม่เนี่ย นะตามนี้เลย โอเค ขอทิ้งท้ายไปอย่างหนึ่งคือ ช่วงที่ผมไม่ได้ลงวิดีโอ ก็คือช่วงเนี้ยผมเจ็บคอ ช่วงที่ไม่ได้ลงอะไรก็นั่นแหละติดเรียนจะสอบอยู่แล้วเนี่ย เดือนนี้เป็นเดือนสอบด้วย เดี๋ยวก็สอบเสร็จก็จะได้ทำทั้งวันแล้วนะ นั่นแหละ เออ ซึ่งและอีกเรื่องหนึ่งคือผมนั้นนะ มีเกมเกมหนึ่งนะ ที่สามารถดูดวิญญาณผู้เล่นได้ นะ มันก็คือเกมเกมนี้ Stardew Valley ยังไงผมก็นะ เกม Stardew Valley ผมก็เดี๋ยวค่อยหาเวลาว่างมาทำแล้วกันนะ เนื่องจาก เกมเกมนี้ผมลง mod Undertale เอาไว้นะ เอาไว้แล้วนะ ก็ เกมเกมนี้ mod Undertale เนี่ยถือว่าเจ๋ง เจ๋งอยู่นะ เขาเกมมาแม่ง มีทั้งแบบ โอ้โห มันคือเกม Undertale มาอยู่ใน Stardew Valley ที่แบบ ให้ของโกงอยู่สามอย่างนะ ผม spoil ให้รู้ว่าเกมเกมนี้สามารถ แบบมีร้านเสริมสวยในเกมได้ด้วย แต่คุณต้องเสีย ห้าร้อย จี เพื่อ แล้วก็มีตู้เก็บเกาะ ตู้เก็บของอะไรในเนี่ย ในตู้เย็น ทำไมของที่เก็บของต้องเป็นตู้เย็นผมก็ไม่ทราบนะ แต่ก็ถือว่าดี ไม่ต้องช่วงเข้าเกมมาก็ ถ้าคุณต้องการเก็บของอะไรก็เก็บในตู้เย็นได้ แล้วก็แน่นอนในห้องครัวของ Undertale ห้องครัวนี้เป็นของทอเรียลนะ ซึ่งห้องครัวอย่างนี้ spoil อีกนะว่ามันมี โอ้โห อุปกรณ์ทำอาหารฟรี คือทุกท่านนั้นนะฮะ ไม่ต้องไปแบบรอเวลาซื้อห้องครัวหรือขยายบ้านนะ ไอเกมเกมนี้แม่งทำให้ห้องคุณนั้นขยายบ้านได้เลยนะ ก็แต่งบ้านแล้วแต่นะ ว่าคุณจะแต่งไว้ตรงไหนในห้องไหนอ่ะ ก็มีห้องของเรา ห้องของทอเรียล แล้วก็หน้าบ้านก็มีพาเวรัส อันนี้ spoil ในรูปเดียว แต่ยังไม่ให้ทุกยังไม่ให้ยังไม่ให้ทุกท่านเห็นภาพนะ ก็ นะ รอเวลาว่างมาทำอะไรนะ ไอ้เจ้า Stardew Valley แก้วพี่ขอยืมเครื่องแก้ว อัดวิดีโอแป๊บนึงนะ โอเค อันนี้แต่ก่อนที่จะอัดที่อัดมี โอเค โอ้โห แจ้แจ้งกันอย่างนี้เลย โอเค แล้ววันนี้นะก็นะ เอามาหมดแล้วมั้ง เออ ยังไม่หมด Underpants มันลามไปถึง เอ ยู เอ ยู หนึ่งอ่ะ นั่นคือเจ้านี่ ขอแซนแม่งก็โดนว่ะ ยังไงก็สำหรับวันนี้นะ ก็ ขอทิ้งท้ายอีกเรื่องนึงคือคำให้ทุกท่านโหวตนะว่าจะให้ลง comic ของ เอ ยู ไหนก่อนอย่าง G Inc ปะทะ G Error ตอนที่หก อันนี้คือกำลังแปล และ comic ของ Asylum Sand ที่แปลเสร็จแล้วนะ ก็ แล้วแต่ว่าจะให้ลงอันไหนก่อน ตอนนี้ก็นะ เอาไอ้ Underpants ไปก่อนแล้วกัน เนื่องจากประวัติของมันนั้นไม่มีเพียงเท่านี้นะ แล้วก็อาจจะเป็นอาจจะดูเป็นเหมือนการพูดเอาข้อมูลมากกว่านะ สำหรับวันนี้ก็นะ ไปละ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ